Dasha Daily Fit มาฟิตกับดาชาชวนมาปั้นก้นกันสักหนึ่งร้อยครั้งนะคะ วันนี้ยากขึ้นนิดนึง เพิ่มถุงทรายเข้าไปข้างละสองกิโล ได้อุปกรณ์มาใหม่ก็ต้องจัดซะหน่อยค่ะ เพราะว่าถ้าเราเล่น bodyweight กันอยู่ตลอดเวลาแล้วไม่เพิ่มน้ำหนักเนี่ยนะคะ ก็จะไม่ ไม่ได้กล้ามเนื้อที่มันเพิ่มมากขึ้น อาจต้องใช้คำแบบนี้นะคะ แล้วก็ ต้องเพิ่มน้ำหนักให้หนักขึ้นหนักขึ้นเท่าไหร่เหรออ่ะมีเพื่อนๆถามมา ก็เท่าที่เราไหว เวลาเราทำเนี่ย เราจะรู้ตัวเราเลยว่า เฮ้ย ทำแค่นี้มันยกเท่านี้มันได้เว้ย สักครั้งที่แปดสิบ สมมุติสมมุติ ไม่รู้สึกอะไรเลย ก็ยกไปได้เรื่อยๆ อ่ะอันนี้หนักมากๆ ต้องเกร็งตัวเยอะๆนะคะ เกร็งหน้าท้อง ลำตัวต้องให้นิ่งๆนะคะ แล้วก็ยกช้าๆ เพื่อที่เราจะได้โฟกัสได้ถูกจุดนั่นเองนะคะ ปีนี้บอกแล้วว่าจะสิ้นปีแล้ว โอ้ย สะโพกสะโพกที่ตั้งใจไว้ว่ามันจะเพิ่มขึ้นกี่นิ้วเนี่ย มันยังไปไม่ถึงไหนเลย อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราตั้งใจแล้วเราต้องทำให้ได้ ใครอยากได้คลิปไหนบอกดาชามาลุย